ทีนี้หนูขออีกนิดได้ไหมแม่ อันนี้เพิ่งสดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ หนูขออนุญาตนะคะแม่ คือเมื่อเช้าเนี่ยหนูเป็นคนชอบกินเป็ด นะคะแล้วหนูก็พอดีลูกเขาไม่อยู่ใช่ไหมเขาก็ซื้อเป็ดไว้ให้หนูก็มาทำ ใช่ไหมแม่หนูระหว่างที่หนูกินอ่ะหนูตอนแรกหนูชอบกินเป็ดมากเลย พอกินเข้าไปปุ๊บ เห็นเขาอ่ะเนื้อเขาเห็นก็ตอนแรกเลยเห็นหนูเกี่ยวกินเป็ดแล้วหนูก็แบบเป็นกระดูกเป็ดใช่ไหมหนูเห็นกระดูกเป็ดนะหนูนึกถึงกระดูกตัวหนูเองหนูเห็นเนื้อเป็ดมันนึกถึงเนื้อหนูเองใช่ไหมแม่หนูจะกินเขาไม่ได้เลยอะแบบ มันกินแล้วมันแบบ จิตมันแบบมันบอกไม่ถูกเลยค่ะแต่มันต้องกินเพราะว่ามันเป็นอาหารธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันธาตุดินเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูก็เลยอุทิศส่วนกุศลให้แก่จิตวิญญาณของเป็ดอันนี้เมื่อเช้านี่ค่ะแต่อันเนี้ยหนูไปไม่เป็นหนูจิตหนูรู้สึกจริงๆว่า มันแทบอยากจะ คือกินแล้วมันตอนแรกมันอร่อยที่หนูจะเป็นคนชอบกินเป็ด ชอบกินเป็ดกับปลาเนี่ยจะกินแล้วมันจะอร่อยแต่พอนึกถึงตอนนั้นหนูกินเขาแล้วมันจืดแล้วมันจะกินไม่ลงอ่ะแต่มันไม่กินไม่ได้เพราะหนูทานมื้อเดียว แล้วผลไม้ไม่มันมีผลไม้หน่อยนะแต่หนูทานมื้อเดียวหนู ก็กินเข้าไป หนูบอกแม่ตรงแต่ตรงนี้หนูไปไม่เป็นว่าหนูจะวางใจยังไง แต่หนูอุทิศส่วนกุศลให้เขาเลยนะให้จิตวิญญาณเป็ดตัวเนี้ยเนื้อที่หนูกำลังกินเนี่ยหนูกินแล้วหนูมีความสุขจิตหนูมันแบบ หนูแทบจะไม่อยากเคี้ยวอ่ะแต่ก็ต้องกินเพราะหนูหิวนะคะเพราะว่าหนูทานมื้อเดียวทั้งวันเนี่ย ก็ต้องกินเข้าไป เนี่ยค่ะตรงเนี้ยแต่หนูจะไปไม่ต่อว่าหนูจะพิจารณาอะไรยังไงหนูไปไม่เป็นแต่นี่หนูแค่รู้สึกอย่างนี้เมื่อเช้านี้สุดร้อนในขออนุญาต กัน เรียกว่าอะไรนะขัดแม่นิดนึงก็ขออนุญาตค่ะต่อเลยค่ะแม่
ก็ต้องเฉลยให้หนูเลยเหมือนกันค่ะ ค่ะมันจะได้ผ่านจ้ะ ก็
ค่ะ
หนูลืมไปแล้วเหรอแม้แต่พระพุทธเจ้ายังเสวยอ่ะ แต่เพียงแต่ว่าเรากินแบบไม่เจาะจงกินแบบไม่เขา อะไรนะที่บอกว่ามาบอกว่าเนี่ยทำให้เธอโดยตรงนะทำถวายโดยตรงนะมาบอกเนี่ย
อร่อยอร่อย
ทำเพื่อเรานะเนี่ยท่านให้ไม่ให้ฉันนี่เพราะว่าหนูจะ อยากจะเข้าใจหนูอยากจะเข้าใจเพราะว่าทำไมหนูมีอาการขึ้นมาแบบนี้ทำไมหนูไปไม่รอดทำไมหนูตีปัญหาไม่ได้ทุกอย่างจบลงที่สติกับปัญญาเพราะฉะนั้นเราเอาปัญญามาพิจารณามองไปที่สมเด็จพ่อมองไปที่พระสงฆ์องค์เจ้าแล้วทำไมถึงท่านถึงฉันคนเอาเนื้อสังมังสาเขานี่เอามาปรุงอาหารเนื้อกุ้งหอยปูปลาทำไมฉันอย่างเงี้ยหมูช้างม้าวัวควายอะไรอย่างเงี้ยทำไมท่านฉันแล้วทำไมพระพุทธองค์ไม่ทรงบัญญัติว่าอย่ากินเนื้อสัตว์นะเราต้องใช้ปัญญาสิทีนี้ใช้ปัญญามันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรมันก็ไม่ต่างอะไรที่แม่พูดเรื่องสัตว์ที่มันเกิดมามันต้องกินสัตว์ สัตว์ตัวใหญ่ไล่ล่ากินสัตว์ตัวเล็กเพื่อชีวิต เพื่อยังชีวิตอยู่ได้อันนั้นมันยังชีวิตอยู่ได้แต่ไม่มีปัญญาแค่ให้มีชีวิตอยู่ได้แต่เรากินแบบมีปัญญา
ค่ะ
จ้ากินแบบปัญญาก็รู้เอาว่าอ๋อกินแค่อาศัยให้ธาตุขันธ์นี้ยังอยู่ทำความงามความดีกินไม่ได้กินเพื่ออยู่เพื่อกินอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่ เพื่ออยู่ทำดีนี่เราสอนอย่างนี้พ่อแม่อาจารย์ก็ฉัน สมเด็จพ่อเป็นเจ้าศาสดาเอกของโลกก็เสวยก็ฉันเอ๊ะมันคืออะไรก็ต้องคิดสิคิดออกมาเป็นอะไรคิดคิดคิดเดินปัญญาก็รู้เลยอ๋อมึงไม่ใช่สัตว์นี่ว่ากูรู้อยู่มึงคือก้อนดินน้ำลมไฟแต่ในนั้นน่ะโลกปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าสัตว์แต่พระพุทธเจ้ามองว่าไม่ใช่สัตว์โว้ยก้อนธาตุที่ขันธ์ห้ามนุษย์มันเป็นมันบาปมันเลยไปเกิดในสัตว์
โอ้ สาธุ
เข้าใจไหมบัดนี้
โอ้ชัดมากแม่อันนี้หนูชัดพอแม่พูดงี้หนูเคลียร์เลยค่ะ ตอนแรกหนูบอกตรงหนูแทบจะแบบมันกินแล้วมันแบบมันบอกตรงนะแม่มันทุกข์อะในใจแล้วเคี้ยวแบบมัน แต่นี่หนูเข้าใจเลยแม่ พอสาธุจิตวิญญาณออกปุ๊บก้อนนี้คือธาตุดินน้ำลมไฟเราก็คือธาตุดินน้ำลมไฟเพื่อเอื้อกันให้มันมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อสร้างคุณงามความดีสาธุค่ะอันนี้หนูจบเลย สาธุโอ้ยเมื่อเช้านี่หนูบอกตรงหนูทุกข์ใจมากแล้วจะยังไงวะเนี่ยจะไม่กินเนื้อแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยจะกินแต่ผลไม้โอเคค่ะสาธุสาธุเลยค่ะแม่หนูเคลียร์อันนี้หนูเคลียร์แล้ว
ค่ะ
ค่ะต่อค่ะแม่
ค่ะเนี่ยเป็นเช่นนั้นล่ะค่ะปีนี้เราก็เลยไม่มีความได้แพ้อีกอย่างนึงเราเป็นนักบวชไงเราก็อุทิศส่วนบุญหนูก็บอกอีกว่าหนูอุทิศส่วนบุญค่ะแผ่เมตตาไม่งั้นพระคุณเจ้าจะยถาสัพพีทำไมอ่ะก็ยถาสัพพีก็เพราะว่าได้พึ่งก้อนธาตุเองเนี่ยแต่ที่มันที่โลกเขาเอามาเนี่ยเอามาปรุงอาหารให้พอให้ค่าให้พวกเราให้นักบวชให้ผู้แบบนี้แหละเดินทางเนี้ย
ค่ะ
พอหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ให้ดับเวทนาหิวอ่ะแต่ถ้ามีเวทนาหิวมันก็ภาวนาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าแต่เราก็ไม่ได้กินเพื่อตะกะตะกามไม่ได้กินเพื่อว่ากูจะกินมึงจะกินมึงกูจะกินมึงกู จะยัดเข้าไปในท้องทั้งท้องหลามเราไม่ได้เป็นแบบนั้นย่าเราอาศัยนะพอดับเวทนาหิวนะเอาพออยู่ที่ถึงได้ว่า ถึงได้ว่าการเดินทางตามพระพุทธองค์ถึงได้ว่าถ้าใครกินน้อยที่สุดปัญญาก็จะเกิดมากที่สุดเพราะว่ามันอาหารมันไม่ทับจิต จ้า
ค่ะ
ท่านถึงได้ให้
ค่ะ
ฉันหนึ่งมื้อหรือไม่ก็สองมื้อก็ไม่ว่ากันแต่ว่าก็ให้มัน อะไรอ่ะมันก็จะช้ามั่งก็ได้เพราะว่าอาหารทับจิตท่านถึงว่ามื้อเดียวมันโล่งเลยแต่ไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยจะหิวจะหิวอย่างนั้นอย่างนี้จะไม่พอกินจะไม่พอกับร่างกายไม่ต้องเลยค่ะเพราะว่าพระพุทธเจ้าพาทำต้องมีเหตุมีผลอ๋อไอ้ส่วนที่มันย่อยเป็นน้ำเลือดไงเราที่มันกินของเมื่อวานนี้ไงมันยังไม่หมดมันยังไม่แห้งหืดมันยังอยู่เว้ยมันย่อยสลายจนเป็นเลือดไงเลือดทุกส่วนในร่างกายมันคืออาหารมันคือเนื้อสัตว์มันคืออาหารทั้งของผลไม้รากไม้ขนมนมเนยของโลกเพราะงั้น
ได้ค่ะ
ถ้ามาที่กินเข้าไปเนี่ยน้อยมันไม่ใช่น้อยวันท่านคำนวณแล้วอ่ะ12 ชั่วโมงอ่ะ24 ชั่วโมงอ่ะมันก็แค่นี้อ่ะมันจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลอ่ะถ้ากิน2 เวลาเอาแล้วพอได้เวลาภาวนาอยู่ดีๆเอ้าต้องไปจอดกินข้าวเพลก่อนนะมันก็ขัดเดี๋ยวต้องฟังอย่างเดียวก่อน
โอ้
ฟังอย่างเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยฟัง
ค่ะค่ะ
เพราะว่าถ้าแม่พูดเนี่ยมันถ้าขัดแล้วมันไปมันจะไม่ลำเลียง ได้ละเอียดนะลูก
สาธุค่ะ
นะมันจะไม่ละเอียด หนูตั้งใจฟังก่อนสิ <laughs> เอาตกลงที่แม่พูดแล้วมันใช่ไหมล่ะแม่ก็พูดแค่นั้นแล้วกันถ้าหนู
ค่ะขอเข้ามา ได้ค่ะ
มีเสียงหนูพูดมาแม่ก็เลยสะดุดเลยจ้ะไม่เป็นไรค่ะมันก็ให้รู้ว่าอย่างเงี้ยค่ะสะดุดแล้วก็เดินปัญญา รู้ พิจารณาว่าเรา กินดินเรากินดินเพราะธาตุมันก็คือดินธาตุกูก็คือดิน ทีนี้มึงเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเขากูก็ไม่ได้สั่งฆ่าเขาก็ไม่มีใครมาบอกว่านี่ปิ้งไก่ปิ้งกบปิ้งเขียดปิ้งปลาไว้ให้ท่านนะ เขาก็ไม่ได้พูดถ้าเขาพูดอย่ากินนะบัดนี้นั่นถ้าเขาพูดห้ามกินนะแต่นี่ถวายนี้ไว้เนี่ยทำเพื่อท่านนั่นนะอยากกินเป็นอาขาดเลยวันนี้กินอาบัติทันทีผิดทันทีแน่เราก็ทำตามพระพุทธเจ้าทำตามพระสงฆ์ได้เพราะเราก็คือลูกพระพุทธเจ้าเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่อันนั้นเป็นกิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของเราไม่ใช่ก็เรากำลังเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราต้องตามพระพุทธเจ้าทุกกรณีเพียงแต่ศีลเรามันไม่ใช่227แค่นั้นเองนะศีลเรา8ข้อแต่แน่จริงมึงกล้าถือศีล10ศีล227ไหมล่ะมึงอ่ะนั่นน่ะสัพพิสุณีถึงได้มีขึ้นในโลกเฉพาะพระพุทธองค์อยู่ศีลเพราะว่าศีล227ยังไม่พอยังมี8ข้ออีกมาแถมอีกถึงว่า311ข้อไงไม่แน่ใจ ท่านให้มากๆเลยมันจะได้มีข้องดข้อเว้นเยอะๆ อย่างนี้นะ แล้วแม่ก็เลยไปอย่างนี้เลยเพราะว่าหนูอยากพูดอะไรเมื่อกี้แม่แต่ว่าหนูเข้าใจหรือยังอะว่า ว่าไม่ใช่พระพุทธองค์จะไม่พิจารณาตรงนี้นะ ไม่ใช่จะพากิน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  เห็นจะกินจะกินไม่ใช่กินอ๋อที่แม่พูดกำลังพูดไปถึงตรงว่าท่านคำนวณแล้วว่าไม่เหลือร่างกายอยู่ได้เพราะว่ามันไอ้พวกที่ผ่านมาเมื่อวานเนี้ยมันยังเป็นน้ำเลือดเต็มตัวเราอยู่ มันพัดเจไหลเราเป็นไม่รู้ว่าเรามีเลือดเมื่อไหร่แสดงว่านั่นคืออาหารของร่างกายเราคือเลือดได้น้ำเลือดแล้วก็มันจะเรียกว่าธาตุน้ำเหรอ พวกเรามีธาตุน้ำยังอยู่ก็ไม่ตาย ธาตุดินกับธาตุน้ำมันอยู่ด้วยกันไม่ตายธาตุลมยังอยู่ก็หายใจไม่ตายธาตุไฟยังอยู่ไม่ตายอันนี้ลมถ้าธาตุลมดับธาตุไฟก็ดับแล้วเพราะมันคืนสู่โลกของเขาเพราะธาตุไฟกับธาตุน้ำธาตุไฟกับธาตุลมเป็นของธรรมชาติธาตุที่เราไม่ได้มาจริงคือดินกับน้ำได้จากพ่อจากแม่เนี่ยเพราะนั้นบอกแก่ชรามา เราไม่สบายหรือเรามีอันเป็นไปธาตุลมต้องไปก่อนแต่แล้วธาตุไฟก็ตามไปทีนี้ตายแน่ตายแน่ เพราะอะไรเหลือสองธาตุไม่ได้เพราะนั้นเรื่องมันเป็นแค่นั้นเองร่างกายเราแล้วเพราะนั้นที่กูอยู่เนี่ยกูอาศัยอยู่ทำความเพียรขันธ์ห้ากูอยู่ในนี้ กูอาศัยขันธ์ ธาตุสี่ดินน้ำไฟ กูก็อาศัยอยู่ในนี้กูขอขอบคุณหนูกูขอโมทนาบุญกูขออาศัยทำความดี อย่างนี้นะแต่ว่าเราก็ บุญส่งไปหาใครบุญส่งไปหาพ่อกับแม่เพราะธาตุอันนี้พ่อกับแม่ให้มาธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยเพราะฉะนั้นพระคุณแม่ถึงยิ่งใหญ่ไพศาลแตะไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นจะเรียกพ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูกเหรอเพราะพระเจ้าตั้งไว้เลยเพราะอะไรท่านให้ก้อนธาตุนี้มาดินกับน้ำเป็นของท่านนะถ้าไม่มีก้อนธาตุแล้วตรัสรู้ไม่ได้นะ ไม่มีใครตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรมเข้าสู่นิพพานได้นะนอกจากมนุษย์ นี่แหละก้อนธาตุสำคัญขนาดนั้นแล้วทำไมเราจะไปเบียดเบียนมันอ่ะกินผักกินผักกินผัก กินได้แต่ว่ากินไม่ได้กินแบบว่าเจาะจงแล้วแบบกระตากกระตากาม กินแบบเมตตากินแบบรับผิดชอบกินแบบตามธรรมชาติเพราะก้อนธาตุที่มึงอาศัยอยู่มันเป็นธรรมชาตินี่หว่าดินมันต้องอาศัยดินนี่หว่าน้ำอาศัยน้ำนี่หว่า อย่างนี้นะนี่แหละเพราะนั้นเรื่องนี้ผ่านแล้วนี่โอเคเอาจบเรื่องนี้เรื่องสติปัญญาเนาะแม่ว่าหนูพอเห็นหนูฟังแล้วพอหนูพูดออกมาแม่ก็เลยรู้ด้วยสัญชาตญาณว่า หนูตีความหมายยังไม่ตรงตัวนะพอไม่ตรงตัวแม่ก็เลยขอพูดอธิบายนะคะเพราะที่แท้ พวกเราเนี่ยเกิดมาด้วยธรรมชาติจริงๆแม้จิตก็ธรรมชาติขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าคือธรรมชาติอยู่แล้วที่ว่าไม่เคยตายเนี่ยที่ตายแต่ละครั้งก็คือแต่ร่างกายมันหมดสภาพมันก็ตายแต่ว่าพอร่างกายหมดโลกเรียกว่าตายเนาะเอาไปเผาก็เรียกว่าตายแต่จิตมันไม่ได้เป็นอะไรปิ้งมันก็ออกไปรอเกิดตามภพภูมิแห่งการ วาสนาที่ทำจ้ะเพราะฉะนั้นแม่เมื่อจิตเป็นแบบนั้นมันก็เลยเพราะว่า จิตไม่ตายนะจิตไม่ตายตายแต่สังขารทีนี้ ก็เลยเรียกว่าธรรมชาติจิตก็ธรรมชาติ ก้อนธาตุที่เรามา ที่จิตมันอยู่ก็คือธรรมชาติไม่มีอะไรไม่มีธรรมชาติเลยธรรมชาติทั้งนั้นนี่ในเมื่อธรรมชาติทั้งนั้นแม้แต่จิตธรรมชาติแต่ทีนี้ธรรมชาตินะมันสร้างมนุษย์ขึ้นมาสร้างขึ้นมาเราก็ให้มนุษย์มีสติปัญญามาโดยอัตโนมัติเพราะมันไม่รู้ว่าสติปัญญานี้เขาจะมาเอาเป็นอาวุธตีกลับหามันมันไม่รู้เพราะอะไรมันใส่เข้ามาในมนุษย์แม่ถึงบอกมนุษย์มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่มีแต่สติปัญญา เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมยักษ์ไม่มีสติปัญญาค่ะมีแต่รู้ธาตุรู้มีแต่รู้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 สามแดนโลกธาตุฉะนั้นเวียนว่ายอยู่ ในแดนนี้ก็รู้เรื่องแดนนี้ไปอยู่แดนนรกก็เรื่องแดนนรกเดือนสวรรค์แดนมนุษย์ก็รู้อยู่แค่สามแดนนี้แหละคือขันธ์ห้ารู้อย่างนี้ค่ะแต่สติปัญญามันอยู่นอกขันธ์ห้ามันมามันป้อนมามันใส่มาแม่ถึงบอกมันเหมือนคอมพิวเตอร์มันเหมือนสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมามาให้มนุษย์ใช้มันเป็นผู้สร้างคือมันคือสร้างเราพอมาสร้างเราขึ้นมามันเลยใส่สองอย่างนี้มาคือใส่สติกับปัญญาเพราะนั้นมันเลยมีในมนุษย์เพราะนั้นมนุษย์ก็เลยเกิดมามนุษย์ก็เลยใช้สติปัญญาเนี่ยทำประโยชน์ของประโยชน์เลยถึงได้ว่าโลกทุกวันนี้เขาถึงได้มีอะไรที่อลังการไม่ว่าจะคิดสร้างนู่นสร้างนี่สร้างบ้านสร้างเรือนสร้าง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากสติปัญญาทั้งนั้นถ้าสติปัญญาไม่คิดไม่ได้สติปัญญาเป็นคนคิดสังขารตัวจิตตัวเนี้ยเป็นคน ปรุงแต่งเป็นคนดำเนินเป็น คนบรรยายเนี่ยเป็นคนบรรยายสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้มันก็เลยประกอบสำเร็จออกมาเป็นผลสำเร็จสิ่งที่ต้องการสิ่งที่ใครต้องการใจ ใจอวิชชาต้องการเพราะทำไมใจทำไมต้องการก็ใจมันเวียนว่ายตายเกิดมันไม่เคยตายมันก็ต้องการอยู่อย่างเงี้ยต้องการอะไรสุขทุกข์ต้องการที่อยู่อาศัยต้องการอยู่สบายสุขสบายต้องการลาภยศสรรเสริญต้องการชื่อเสียงต้องการนี่แหละ ตามใจเนี่ยใจมันเคยเสวยอะเสวยโล กามามันเคยเสวย โลภโกรธหลงอ่ะมันเป็นเกิดเองอ่ะมัน ไม่พอใจมันก็โกรธมันโลภอ่ะท่านถึงเรียกตัณหาเพราะนั้นนี่มันเป็นธรรมชาติทางนั้นใจมันเป็นพอใจมันเป็นก็เลยต้องพากันทุกข์เพราะทุกข์สรุปแล้วในที่สุดพระพุทธเจ้าก็มาค้นเจอว่าที่แท้สติปัญญาที่ธรรมชาติมันป้อนมาในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีแต่ในมนุษย์เนี่ยที่แท้ท่านเอามาทำประโยชน์ได้ท่านมึงเอามาทำหากินหาอยู่หากินมึงเอามาสร้างเนื้อสร้างตัวมึงเอามาสร้างฐานะมึงเอามาสร้างชื่อเสียงมึงเอามาสร้างระเบิดปรมาณูเพื่อจะยึดแผ่นดินซึ่งกันและกันเพื่อจะทำร้ายซึ่งกันและกันมันก็ออกจากสติปัญญาทั้งนั้นมันเลิศขนาดไหนสติปัญญาที่มึงป้อนไว้ในมนุษย์แต่พระองค์ว่าเอาละ ทำไมมนุษย์ถึงทุกข์ทำไมมนุษย์ถึงต้องเวียนว่ายตายเกิดทำไมมนุษย์ถึงไม่สิ้นสุดในการเกิดท่านก็อ๋อเอาสติปัญญานี้แหละมาทำเอาสติปัญญานี้แหละมาจัดการแล้วก็มาจัดการเอาสติปัญญามาสอนใจ เพราะว่าที่มันเป็นอยู่นี้ก็เพราะใจใจกับจิตเป็นใจกับจิตเป็นธรรมชาติไงนะเป็นธรรมชาติที่เป็นเรียกว่าขันธ์ห้าเพราะนั้นเวลานี้เราหมุนเวียนอยู่ในโลกนี้ก็เพราะขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้ามันไม่ตายเพราะนั้นท่านก็เลยเอาสติปัญญาเนี่ยเอามาทำ แก้ไขทุกกรณีที่เป็นธรรมชาติเพราะนั้นเราถึงจบลงด้วยสติกับปัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลงรูปเราก็สอนใจไม่ว่าจะหลงเสียงเราก็สอนใจหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสหลงอารมณ์หลงตัวหลงตนหลงลูกหลานหลงสมบัติพัสถานหลงว่ามีมึงกูหลงเก่าเผ่าพันธุ์หลงตระกูลสิ่งพวกนี้ท่านเอาสติปัญญามาสอนใจหมดเลยเพราะว่าไม่มีใครเป็นใคร ลูกหลานมันก็เป็นธาตุ มึงเองก็ยังเป็นธาตุของในโลกนี้ก็เป็นสิ่งวัตถุธาตุของในทุกสิ่งมีชีวิตก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปสามแดนโลกธาตุก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปด้วยสติกับปัญญาเป็นผู้ฉลาดเป็นผู้มีปัญญาแล้วบังคับให้จิตพูดจิตมันเป็นนักรู้มันเป็นนักรู้มันท่องเที่ยวในสามแดนโลกธาตุอันไหนมันไม่รู้ไม่มีมันพูดได้สติปัญญาคุมไว้มึงพูดเดี๋ยวนี้นะมึงอธิบายอย่างนี้นะมันก็อธิบายใจก็ฟังสิทีนี้ใจฟังก็อ๋ออ๋ออ๋ออย่างที่พวกเราดำเนินนั่นแหละศีล มันโทษนะถ้าไม่รักษามึงต้องเกิดแก่ตายนะใจจิตก็บอกสติปัญญาคุมฟังใจก็เสวยมันถึงได้รักษาศีลได้เอาไปนี้สติก็ตั้งสติเดินปัญญา ก็ตั้งสติเดินก็เลยพิจารณาสอนทุกอย่างที่ใจยึดสอนทุกอย่างที่ใจหลงธรรมชาติสอนหมดมันไม่ให้หลงตัวของตนไม่ให้หลง รูปหลงเสียงไม่ให้หลงกลิ่นหลงรสไม่ให้หลงตัณหา ทะเยอทะยานอยากเพราะว่าถ้ามีตัณหาอยู่ก็เป็นธรรมชาติถ้ามีอยากอยู่ก็ธรรมชาติถ้ามีโลภอยู่ก็ธรรมชาติถ้ามีหลงอยู่ธรรมชาติถ้ามีทิฏฐิมานะอยู่คือธรรมชาติถ้ามีอัตตาตัวตนก็คือธรรมชาติสิ่งพวกนี้เอาสติปัญญาเท่านั้นที่จะมาแก้มันทั้งหมด นอกนั้นไม่มีแก้ไม่ได้ถ้าไม่มีสติปัญญาแก้มันไม่ได้เพราะนั้นสติปัญญามันอยู่นอกขันธ์ห้าที่มันเปาะหลงป้อนเข้ามาโดยที่มันรู้เท่าไม่ถึงการมันโง่จนได้ ธรรมชาติมันโง่จนได้พระพุทธเจ้าทรงพระปัญญาจนได้ไม่งั้นจะเรียกเลยว่าพระตรัสรู้แจ้งโลกแจ้งโลกเหนือมันเพราะนั้นมันว่ามันเป็นเจ้าของโลกทุกอย่างในโลกใบนี้เกิดขึ้นมาไปมันทั้งนั้นทุกอย่างใบนี้สารพัดที่จะมีทุกอย่างครบวงจรให้มนุษย์อยู่สุขสบายทั้งไม่สบายทั้งตามความต้องการแต่100 ปีเป็นเกณฑ์มันมีให้มันมีให้มันมีให้ แต่ทีนี้พอมันมีให้นะก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่ดีพระพุทธเจ้าก็กูจะไม่ให้มนุษย์เสวยเพราะกู เกิดมาชาติสุดท้ายกูก็มีปัญหาแล้วกูเกิดเรียนว่าเกิดกูก็มีปัญหาท่านถึงออกมกธรรมออกตัดออกหาธรรมออกหา ข้อไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายมีไหมเนี่ยท่านก็ออกหา6 ปีท่านก็เจอนี่ไงพอท่านตรัสรู้ท่านก็แจ้งโลกจางปางเลยสิเพราะอะไรเพราะท่านมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้วแล้วพระพุทธเจ้ารู้แล้วนะรู้แล้วมันรู้ครอบโลกอ่ะแต่มันรู้ในโลกอ่ะมันเป็นเจ้าของในโลกอ่ะแต่พระเจ้ารู้ครอบโลกอ่ะเพราะนั้นครอบโลกท่านก็เลยถอดพาพวกเรามนุษย์ทั้งหลายถอดจิตล้างจิตชำระจิต ล้างจิตก็ถือล้างก็โดยนี่แหละที่ว่าทั้งหมดนั่นแหละตั้งแต่มันหลงรูปก็ล้างมันสิเราก็ ทำการ ขี้ขายแยกหนังแยกเนื้อให้มันไม่หลงมันก็ล้างแล้วเราหลงเสียงหลงเสียงเราก็ขี้ขายว่ามันเป็นโทษอย่างนี้เราก็อธิบายจิต สติปัญญาอธิบายใจก็เข้าใจก็วางอีกแล้วเรียกว่า สติปัญญาทั้งนั้นเลยค่ะแก้ทุกอย่างอธิบายทุกอย่างให้ใจเข้าใจใจเข้าใจก็วาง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 ก็วางวางวางใจก็ไม่มีธรรมชาติแล้วมันก็ไปหาใครมันไปหาขันสังขารจิตพอไปอยู่สังขารจิตทุกกรณีจิตที่เคยรู้แต่ธรรมชาติรู้แต่เรื่องสมมุติจิตก็จะรู้แต่เรื่องวิมุตติจิตจะรู้แต่เรื่องจริงรู้ความจริงความจริงความจริงแต่ปกติมันจะรู้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงจิตมันจะรู้แต่สิ่ง เกิดขึ้นมันเหลือไปจิตมันจะรู้แต่เพราะว่า นี่แหละ วัฏฏะวนวัฏทุกข์วัฏสงสารมันรู้ความไม่จริง ท่านถึงเรียกว่า มันรู้เท่ากับ พระปัญญาบอกมันรู้สามแดนโลกธาตุแต่มึงรู้สิ่งในสามแดนโลกธาตุแต่พระเจ้ารู้ข้อเรารู้ความจริงในโลกใบนี้ตอนนั้นมันรู้ความจริงก็จิตก็เลยต้องสะอาดเพราะว่าใจยอมรับสะอาดจิตก็ต้องสะอาดใจยอมรับจิตสะอาดใจยอมรับจิตสะอาดท่านถึงบอกใจวางจิต